ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลา บอกคนคนนั้นให้รอหน่อยนะ ขอเวลาเพียงไม่นาน สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันต้องพังคงถึงเวลา ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะ ใช้เวลาเพียงไม่นาน รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่น ตอนที่ฉันโอบกอด ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ได้ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ ไม่อาจที่จะย้อนคืนไป เธอก็คงไม่ย้อนคืนมา แค่ยินดีที่ได้มาหา แล้วจะไปให้ไกล รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่น ตอนเวลาที่เธอนั้นโอบกอด ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ รู้ดีว่าฉันคงไม่มีสิทธิ์ แต่คิดในใจจะดีกว่า รู้ดีว่าต้องทำยังไง แต่ฝืนหัวใจไม่ได้ ยังคงเป็นตัววายร้าย อย่ากอดในวันที่สาย เธอขอเธอได้ใจจำจนวันสุดท้าย กอดหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะไปเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอเพียงเขาเข้าใจ Baby แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ